ขาเผือกมุง พระเอกช่องวันประกาศโสดหมาดหมาดถูกจับโป๊ะสอตรี่ซ้ำสาวสวย ก่อนหน้านี้พระเอกดาวรุ่งแห่งช่องวันไบร์ทนรภัทรเพิ่งออกมาประกาศโสดหมาดหมาด ตัดสินใจเลิกรากับสาวนอกวงการลดสถานะเป็นพี่เพียงพี่ชายที่แสนดี พร้อมยังบอกอีกว่า ความรักครั้งต่อไปไม่คาดหวังตอนนี้โฟกัสงานถ้ามันมีเข้ามาก็เข้า ถ้าบังเอิญถูกใจเดี๋ยวมันก็ใช่เอง แต่ผมไม่ไปวิ่งไล่หาความรักแล้ว ผมเหนื่อย เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก เพราะล่าสุดหนุ่มไบร์ทถูกชาวเน็ตจับโป๊ะ move on ซุ่มดูใจสาวสวยคนใหม่อยู่หรือเปล่านะ โดยเพจเจ๊มอย 108V1 ได้แชร์ภาพสตอรี่ของหนุ่มไบร์ทที่ดันไปเหมือนกันกับนางแบบสาวคนดัง พร้อมระบุว่าไบร์ท move on แล้วกูรู้แต่กูต้องเป็นคนถัดไปสิ สตอรี่บังเอิญคล้ายกันแหละ กูปะแป้งรอแล้วนะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีพิมเมียไบรท์นอ